นี่ครับอิงฟ้าจะมาปลูกต้นไม้ จะเอาดินค่อยๆใส่กระถางก่อน ถังใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่นี่ใส่ดินลงไปนะครับ ใส่ดินเราต้องใส่ดินก้ามปูลงไปก่อน แล้วก็ใช้น้ำพรมเสร็จค่อยใส่ดินขุย ขุยไผ่นะครับหรือดินล้วนนะลงไป เพื่อให้น้ำมันระบายนะครับ นี่ฟ้าจะปลูกต้นชบาสองต้นนี้นะครับชบาซ้อนสีส้มกับสีแดงเลือดหมูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกพุดนะครับนี่ นี่ครับเตรียมลงดิน นะครับ นี่ครับจะยกเองเลยนะครับ ยกไม่ไหวครับ นี่จะยกดินใส่เลยนะครับขี้เกียจตักแล้ว ถ้าตักมันใหญ่เกินนะครับ นี่นะครับเทลง นี่ครับ เราเตรียมดินจะเสร็จแล้วแต่ถังแต่กระถางมันใหญ่มากเลยครับ ถังเบลเลอร์เลยกระถางมังกร เนี่ย นี่ครับ นี่ครับอิงฟ้านี่เอาใส่เรียบร้อยแล้วครับ ไวเหมือนโกหกเลยครับ นี่ครับสวยเลยนะครับนี่ต้นชบา เอาสองต้นรวมกันในกระถางใบใหญ่นะครับ นี่ ยกนิ้วหน่อยเยี่ยม เป็นไงครับเป็นไงครับ เยี่ยม โอเคครับนี่คือต้นชบาน้องอิงฟ้า